สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ครับผมก็จะมีแผนนะมานำเสนออีกแล้วนะ ก็จะเป็นแผนนะที่ออกจากรูปแบบที่จะจัดนะคล้ายๆเหมือนทีมในชีวิตจริงอะนะโอเคฮะถ้าว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่ผมจะใช้นะจะเป็นของไอร์แลนด์นะ ก็เข้ามาที่ base team แล้วก็มานี่เลยฮะทีมชาติสโมสรยุโรปนะ แล้วก็นี่เลยฮะไอร์แลนด์ ทีมแรกเลยฮะหาง่ายๆ แล้วก็มาเรียกแผน default formation นะ แล้วก็เปลี่ยนโค้ชเป็นในสไตล์ Quick counter นะ ผมก็เรียกใช้เป็น Xabi Alonso ก็แล้วกันนะ โอเคฮะหลังจากที่เรากดแผน default formation เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะ นี่ฮะ นี่ แต่ว่าเราจะเล่นแบบแผน default formation 4-4-2 แบบนี้นะ มันก็จะน่าเบื่อเกินไปนะ ผมก็เลยจะคิดว่าเป็นจัดแผนเกมรุกนะ ก็เป็น 3-4-3 นะ แต่ว่าเกมรับก็จะเป็น 4-4-2 เหมือนเดิมนะนี่ฮะก็จัดตามนี้เลยนะ ให้ดูเส้นนะ นี่ฮะผมก็จะเอากองหน้ามาไว้ตำแหน่งประมาณนี้แล้วกันนะ ให้สังเกตเส้นแล้วก็การวางตัวนะทำตามช้าๆไม่ต้องรีบนะ นี่ค่อยๆเรียงกันไปอ่ะตำแหน่งต่อมาฮะ ผมก็จะขยับตรงนี้ให้เห็นไหมนี่ขยับมาตรงนี้นิดนึงครับปีกทางฝั่งซ้าย เอาไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วก็ดึงตรง CM นะมาไว้ให้ชิดๆกันนิดนึงนะ นี่ประมาณนี้อ่ะให้ดูเส้นนะสังเกตเส้นนะ นี่ค่อยๆวางลงไปปึ๊บมันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ แล้วต่อมาก็จะจัดตำแหน่งนี่ฮะเอา CM มาไว้ตรงนี้ นี่ฮะวางตำแหน่งตามนี้นะ เดี๋ยวก็จะบอกเหตุผลที่หลัง เกมรุกรับรองน้ำมันแน่นอนนะบุกกันแหมบ้าเลือดเลยนะ พูดง่ายฮะบุกยังไงก็มีช่องจ่ายนะ แผนนี้นะ ดักบอลดีด้วย แล้วก็ลากทางปีกขวาทางบูโน่แฟนเดียนขึ้นมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตำแหน่งสังเกตเส้นนะ ให้ยืนประมาณตรงนี้ ในส่วนแบ็คขวาลากขึ้นมาเลยนะ ให้จนเกือบจะสุดนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ดึงเซนเตอร์ตรงนี้ฮะวจิลฟันไดขึ้นมานิดนึง แล้วโทนี่อดัมมะมาชิดๆเส้นนี้เลยนะ ให้สังเกตเส้นนะ เวลาลากตัว โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็มากดเปลี่ยนตำแหน่งเลยนี่ฮะ ให้ตรงไมเคิลโอลิเซ่ทางปีกซ้ายให้เป็นตำแหน่ง LM นะ LMF แล้วก็ ค่อยๆไล่เปลี่ยนตำแหน่งไปครับ ทางบรูโน่ แฟร์นันเดสก็จะเป็นนี่เลยฮะ RWF นะตำแหน่งตามนี้นะบอกเป็นชื่อย่อแล้วกันนะ นี่ประมาณนี้นะ โอเค หลังจากที่เราจัดตัวได้ประมาณนี้แล้ว เราก็จะมา ไงจัดผู้เล่นลงสนามกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากผู้รักษาประตูกันก่อนนะ ผู้รักษาประตูนี้เอาตัวที่ เรา ไว้ใจแล้วกันนะ ชอบคนไหนก็เอาคนนั้นเลยนะ ผมก็ใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะ ส่วนตัวผมใช้เป็นอัพ auto นะ รู้สึกว่าจะเหนียวกว่าไปอัพสูตรให้ค่าพลังเยอะๆนะ ในส่วนของเซนเตอร์แน่นอนนะผมใช้เป็นตัวนี้นะเป็นของ โทนี่อดัมนะ ตัวนี้ก็เปิดได้ในกิจกรรมจุดโทษ ก็มาวางไว้ตรงนี้เลย และเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดร่างบิวอัพนะ ผมก็จะใช้เซตประมาณนี้นะ นี่เลยเวอร์จิลฟันไดร่างบิวอัพ นี่ฮะ ก็ใครไม่มีเวอร์จิลฟันไดก็เอาเซนเตอร์บิวอัพธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะตำแหน่งนี้ นี่ฮะ ก็เวอร์จิลฟันไดนะ วางไว้ตรงนี้ ในส่วนของแบ็กซ้ายตรงนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่าจะใช้เป็นแบ็กซ้ายสไตล์หุบเข้าในนะ เพราะว่านี่คือสไตล์ Quick counter นะ ต้องการเพิ่ม จำนวนนักเตะในขอบเขตโทษนะ ผมใช้เป็นนักเตะสไตล์แบบ เทโอเฮอร์นันเดสนะ นี่ร่างนี้เลย ร่างแจกฟรีนะ กัปตันซูเปอร์สะ นี่ฮะ สไตล์นี้นะ มันจะเป็นสไตล์วิ่งหุบเข้าในนะ จะไม่ออกริมเส้นนะตัวนี้นะ มันก็จะขึ้นมาถึงนี่ มันก็จะเพิ่มในการ จ่ายนะ เพิ่มจำนวนคนในการจ่ายได้มากขึ้นนะในเกมรุกนะ มันก็จะมีสิทธิ์ได้ประตูมากขึ้นนะ ถ้าเรามีตัวจ่ายเยอะ ในการเติมเกมรุกนะ ในส่วนของตรงนี้ของ CM นี่ แนะนำต้องเป็น Box to Box นะ ผมก็จะเรียกใช้เป็นนี่แล้วกัน ก็จะเรียกใช้เป็นเปเรดี้ร่าง Box to Box นะ ก็ตามนี้เลย แล้วก็ นิโคเบเวล่านะ หรือว่าใครก็ได้นะที่เป็น สไตล์ Box to Box นะ ก็ขอให้จัดตรงตำแหน่งเลยนะ มันถึงจะดึงประสิทธิภาพได้เยอะเลยนะ นี่ก็ตามนี้นะนิโคเบล่าร่าง Box to Box แล้วก็เปดี้ ร่าง Box to Box นะ นี่ฮะ มันก็จะได้ทั้งรับทั้งรุกนะ เวลาเกมรุกมันก็จะขึ้นมาเนี่ยเพิ่มจำนวนนักเตะ นะ ในการทำประตูได้มากขึ้นนะ สไตล์ Quick counter นะ ก็จะเน้นดักบอลแล้วก็โต้กลับ ในจำนวนนักเตะที่จะวิ่งเข้าหาประตูได้เยอะขึ้นนะ นี่ประมาณนี้เลยแท็กติกง่ายๆฮะ แล้วก็ในส่วนของ ปีกทางซ้ายก่อนแล้วกัน ผมจะใช้เป็น hole player แล้วก็ตัวเก่งผมเลย เดี๋ยวขอหาก่อน อยู่ไหนนะคารุมิโตมะ ปึ๊บปึ๊บโอเคเห็นแล้วนี่ฮะคารุมิโตมะ ผมก็เรียกใช้เป็นสไตล์ hole player นะ นั่นคือคารุมิโตมะ มันก็จะวิ่งหุบเข้าในนะ ไปในขอบเขตโทษ มันจะเท่าจะทำชิ่ง1-2แล้ววิ่งทะลุช่องได้ดีนะ ในบางโอกาสที่กองหน้าเราถูกประกบโดยเซนเตอร์เนี่ยก็จะมีคารุมิโตมะเนี่ยคอยวิ่งสอดส่องนะ แล้วทางฝั่งนี้ครับ ปีกขวาตรงนี้ฮะผมจะใช้เป็น แบ็คนะแบ็คจริงๆนะที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ ผมจะใช้เป็นคนนี้แล้วกันจะขอหาก่อน นี่ฮะอเล็กซานเดอร์อาโนนะ ที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้เลยนะ นี่ ก็จะเรียกใช้ นี่ฮะ ก็จะเป็น attacking fullback นะ แต่ว่าขอให้เป็นนักเตะที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้แล้วกันนะ แล้วก็เล่นเกมรับได้ด้วยนะ แต่ขอให้เป็นแบ็คขวานะ ไม่ใช่เอานักเตะที่ตรงตำแหน่งมา มันจะ เล่นเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นผมก็เรียกใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อาโนนะ แล้วทางปีกทางฝั่งขวาเนี่ย ผมจะใช้เป็นสไตล์นี้นั่นคือโรมิงนะ สไตล์ roaming face นะ ผมจะเรียกใช้เป็น ลามินยาเมาร่างนี้แล้วกันร่างฉลองแชมป์นะ เนี่ยลามินยาเมา หรือว่าใครไม่มีก็เอาร่างที่แจกฟรีก็ได้นะ มาอัพเวลแล้วก็มาเล่นได้เลย นี่ผมใช้เป็นลามินยาเมานะ ในสไตล์โรมิง เวลาเก็บลุมก็จะหุบเข้าในฮะพูดง่ายฮะสไตล์นี้คือวิ่งเข้าหาขอบเขตโทษอย่างเดียวเลย นะ แล้วก็ในส่วนของกองหน้าฮะ กองหน้าแน่นอนนั้นก็ต้องเป็นสไตล์ goal poacher ทั้งสองคนเลย ผมเรียกใช้เป็นกราเบียลบาซิตูต้าแล้วก็ซองเฮงมิน นี่ประมาณนี้เลยนะ นั่นคือกราเบียลบาซิตูต้าแล้วก็ซองเฮงมิน เหตุผลก็คือต้องการดึงเซนเตอร์นะ ที่ 2 ตัวเนี่ยที่มันจะประกบกองหน้า goal poacher นะ เพื่อดึงออกทางฝั่งซ้ายแล้วก็จะให้ box to box player นี่วิ่งแทรกขึ้นมาแล้วก็จะตบ touch back อะไรประมาณนั้นนะ ในส่วนแท็กติกฮะเปิดกระดักล้ำหน้าด้วยนะ ถ้าไม่เปิดในพูดตามตรงนะเละนะ แล้วก็เรื่องพวกเตะมุมก็แล้วแต่จะเซตเลยนะจะเซนเตอร์ขึ้นให้ผมก็ได้ก็แล้วแต่เลย ในส่วนของแท็กติกฮะง่ายๆฮะ Attack ที่ 1 ที่ 2 ผมก็จะใช้แค่ช่องเดียวนะ นั่นคือจะ Defense Center ไว้นั่นคือโทนี่อดัมนะที่ผมจะ Defense ไว้ไม่อยากให้มันขึ้นสูงเกินไปนะ แล้วก็ Defense ที่ 1 Defense ที่ 2 ผมใช้เป็น Deep Line นะก็จะ Deep Line อเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็ Deep Line ลามินยาเมานะ เพื่อจะให้เกมรับมันเป็น 4-4-2 นะ เหมือนแผน default formation นะ เกมรับจะเป็น 4-4-2 เลย นี่แต่ว่าเกมรุกก็จะเป็น 3 3 4 3 นะ นี่ฮะ ผมก็จะ deep line ตามนี้เลยนั่นคืออเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็ ลามินยาเมานะ นี่ผมก็ใช้ deep line ทำไมถึงต้อง deep line นะเวลาเกมรับเนี่ยก็จะลงมาเป็นหลัง4นะ แล้วก็ลามินยาเมาก็จะลงมาด้วยก็จะเป็น 4-4-2 พอดีนี่ประมาณนี้นะแท็กติกนี้นะ โอเคฮะหลังจากที่เราอัดแท็กติกแล้วก็ตั้งค่า อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นภาคปฏิบัตินะแล้วก็หน้างานนะโอเคฮะไปดูกันเลยดีกว่า โอเคเริ่มเกมตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมด PVP นะ ก็ เล่นเรื่อยๆนะทำจิ้งไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะประมาณนี้สังเกตเทโฮกันเดสเห็นไหม วิ่งมาถึงนี่เลยนะปกติมันจะมาไม่ถึงนี่นะ นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่พยายามทำที่1 2ปึ๊บนี่เกือบแทงทะลุแล้ว นี่เห็นไหมมันก็จะดักบอลดีหน่อยก็เรียบร้อยไปฮะ สไตล์ Quick counter คือการตัดบอลเร็วแล้วก็โต้กลับนะง่ายๆเลยฮะให้ทำความเข้าใจในสไตล์ของ Quick counter ด้วย ประมาณนี้ฮะขึ้นนำแล้วฮะ1-0นี่เวลาดักบอลนะเห็นไหมก็จะเป็น 4-4-2 นะสังเกตไหม นี่เกมรับก็จะเป็น 4-4-2 เหมือนแผน default formation ที่มากับตัวไอร์แลนด์เลย นี่ปึ๊บ เกมรับเล่นง่ายฮะ นี่ยกมา แหมโอเคตอนนี้เขากำลังบุกนะ เกือบโดนเขาแต่ทิ้งมาก่อน บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โนส่งขึ้นหลังก่อนฮะเตะทิ้งขึ้นมา พยายามเก็บบอลให้ได้ฮะ บอลอยู่ที่รามินยาเมา ลีโอเนลเมสซี่ยิงลูกนี้ เข้ามือปีเตอร์ชไมเคิล แต่เปิดขึ้นมา พยายามเก็บบอลให้ได้นะ นี่เห็นไหม ตัวเตะก็จะวิ่งขึ้นหน้านะหลายคนนะ มันก็จะมีสิทธิ์จ่ายบอลได้ง่ายมากขึ้นเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ในส่วนเกมรับจะเป็น 4-4-2 เล่นง่ายนะ ครับผมในเกมรับนี้ผมใช้เป็น match up นะผมจะไม่ pressing นะ แผน Quick counter แบบนี้มัน pressing ยากนะถ้าไป pressing ก็มีโอกาสหลุดเยอะนะดังนั้นผมใช้เป็น match up ดักบอลเนาะ บอลอยู่ที่ซองเงินบินฮะโอเคติดเวอร์จิลฟันได้อยู่มงมาอเล็กซานเดอร์โน แทงมาลูกนี้สวนให้คิริยัตเอ็มบัปเป้ ลูกนี้จ่ายมาให้ซองฮึงมินเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะเห็นไหมตัวตั้งแต่มันก็จะวิ่งขึ้นเข้าหาขอบเขตโทษนะ โอเคขึ้นนำมาแล้ว2-0นี่ในเกมรับก็ใช้ match up ง่ายหน่อยดักบอลง่ายเลย ปึ๊บปึ๊บ พยายามดักบอลนะ ยกมาลูกนี้โอเคเข้ามือปีเตอร์ชไมเคิลไม่มีอะไรฮะ เตะโด่งมา ปึ๊บโอเคเห็นไหมปึ๊บนี่มาแล้วเทโอเฮอร์นเดส ตบ cut back มา เกือบได้ฮะ cut back ลูกนี้ ประมาณนี้นะจะเปิดผมก็ได้เปิด cut back ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะ ในส่วนของลูกเตะมุมก็สูตรใครสูตรมันนะส่วนผมก็จะใช้ประมาณนี้แล้วกัน ปาดเข้ามา ว่าไงให้เวอร์จิลฟานไดแหมผมไม่เข้าฮะ เตะทิ้งขึ้นมาไปเกมรับแล้ว บอลอยู่ที่ฟิลโฟเดน พยายามดักบอลไว้ ปึ๊บสวยฮะอเล็กซานเดอร์อาโน เห็นไหม มันจะมีตัวเรียกจ่ายบอลเยอะเลยส่งมาให้ซองเฮงมิน ซองเฮงมินยังไงเดี๋ยวขอปั่นหน่อยนะขอปั่นหน่อยอยากปั่นเหลือเกิน วีเคเลอร์ลูกนี้ ไม่เข้าฮะ ปั่นน้ำหนักไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ดอนลาดูมาฮะเตะเปิดขึ้นมา โอเคมงสวยนิโคมิล่า แทงมาลูกนี้ยังติดนิอเล็กซานเดอร์โน เขาเล่นบอลโยนอย่างเดียวเลยนะเนี่ย แล้วก็ค่อยๆบิวอัพต่อบอลไปเรื่อยนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไร นี่ฮะ จ่ายติดตรงนี้โอเคให้ได้เป็นลูกทุ่มอยู่ ทุ่มมาลูกนี้โอ้โหทุ่มไม่ดูเพื่อนเลย ฮะ
Two added minutes has been indicated.
โดนโต้กลับแล้ว พยายามเอาให้อยู่ฮะ โชคดีฮะเขาไม่เก็บบอลก่อน เตะเปิดขึ้นมา โอเคก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะ
Yamal!
โอเคฮะมาดูครึ่งที่2 กันต่อ
Coming on to replace him is
โอเคมีการเปลี่ยนตัวนะเขาส่งโมเมดซาร่าลงมาแล้ว
number 18, Mohamed Salah.
เขาน่าจะเอาจริงแล้วนะ ยกมาลูกนี้ บอลอยู่ที่คริยานเปเป้ ซองเฮงเมียนจ่ายสวย ยังไปไม่ได้ฮะคารุมิโตมะ แทงมาลูกนี้ พยายามจ่ายอยู่นะขอคัดมาลูกนี้โอ้โหไม่ดูเพื่อนนะ พยายามเข้าเพจเร็วฮะ คารุมิโตมะเรียบร้อยสวยฮะลูกนี้ ประมาณนี้นะนี่ มันก็จะไล่ pressing ดีหน่อยนะไล่ดักบอลดีนะ เราก็ต้องเล่นให้คุ้นมือด้วยนะแต่ว่าถ้าไปกด dash วิ่งไล่ pressing เนี่ยเจ๊งแน่นอน นี่ฮะประมาณนี้ยกมาลูกนี้ เกือบได้ฮะ ออกข้างมาอดัมโรบินสัน ลีโอเนลเมสซี่ยกมาลูกนี้ ผมขึ้นหลังมาก่อนฮะ บอลอยู่ที่ปีเตอร์ชไมเคิล เกวียงไกลมา เทโอเฮนเดส เก็บบอลไม่ได้
The attendance for this match was 72,306.
และเป็นเกมโต้กลับนี่ฮะ พยายามปิดบังลายไว้โอเคสวยเตะทิ้งกันมาเลย บอลอยู่ที่เรียวเนซี่ ลามินยาเมา โอ้ยโอ้ยจะโดนเอายังเซฟได้อยู่โอ้โหซ้ำลูกนี้เรียบร้อยฮะ ร้องเลยฮะเจอลูกนี้เข้าไปฮะลามินยาเมา มันก็นะ สไตล์ Quick counter หลังก็จะลอยๆหน่อยนะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ถูกตีไข่แตกนะ3-1มาอยู่ที่นิโคเวล่าฮะเทโอเฮนเดส เนี่ยพยายามหาช่องจ่ายไปเรื่อย เทโอเฮนเดส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยให้ คิริยานเอ็มบัปเป้ขอ cut back มาลูกนี้หน่อยไม่ได้ฮะ โอ้ยนึกว่าเก็บบอลได้ฮะแล้วไปเกมโต้กลับด้วยฮะ โชคดีฮะ บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟันไดฮะบังได้สวยอเล็กซานเดอร์โน ปึ๊บปึ๊บ กาโนมิโตมะยกมาลูกนี้ให้นิโคไม่ได้ฮะ ต้องไล่ press กันต่อ โอ้ยแย่แล้วครับแบบนี้ต้องไล่ดักกันก่อนสวย บอลอยู่ที่โอนิกาด แต่เข้าใน 1-2 ไปแล้วฮะเป็นไงฮะเกมรุกแบบนี้ ส่งให้โมเมดซาร่าเรียบร้อยฮะ เห็นไหมฮะตัวนักเตะนะมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะ ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะ นี่ฮะ เกม pressing ดักบอลดีเกมรับก็จะเป็น 4-4-2 เลย นี่บอลอยู่ที่โมเมดซาร่า นิโคมิล่าฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม โล่งเลย ขอคัดมาลูกนี้หน่อยโอ้โหจ่ายบอลไปนิดนึงนะคะลูมิโตมะ นิโค สองโอ้ยบีกิลเลอร์อะไรเนี่ยพ่อแม่ ช่วงนี้ปั่นไม่ค่อยเข้านะ หรือว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะบิดนะ
Substitution for Iceland,
ถ้าบิดมันใครทำมันทัดเก่งๆนะโห
number 22,
เข้าทางเลยนะผมทำไม่ค่อยเก่งนะ
Heung-min. Number 17,
ส่วนมากก็นะ ทำมีตามเกิดโอเคให้เปลี่ยนซองฮือมินออกแล้วก็ส่ง
Mbappe. Coming on the field, number 11,
กราเบียลบาซิตุต้าแล้วก็
Batistuta.
กิดิยานเปเป้ออกส่งดาบิดบิยาลงมา
Number 21, David Villa.
พยายามดักบอลไว้ นี่ฮะก็ไปเรื่อยนะไม่ต้องไปซีเรียส ส่งขึ้นหลังมาเตะทิ้งเลย
4 added minutes has been indicated.
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเกมรับเกมรับต้องเอาให้อยู่ฮะ โบจิฟันได้ โอเคดักสวย โอลิงการ์ด แทงมาลูกนี้แหมไม่ได้ลุ้นฮะแล้วก็จบเกมไปนะทีมเราก็ชนะไปได้นะ4-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนนะ Quick counter โค้ช Xabi alonso ที่มาด้วยระบบ3-4-3 นะแต่ว่าเกมรับนะเวลาเล่นเกมรับจะเป็น 4-4-2 นะตามแผนdefault formation นะก็จะเป็นแผนสไตล์ออกจะแปลกๆเลยนะมันก็จะนะผมก็แกะมาจากที่ดูบอลนั้นดูบอลพวกลีกอังกฤษพวกอะไรพวกนี้นะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะเวลาเล่นเกมรุกนะ ส่วนใครที่อยากลองนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นD1กับเขาบ้างอะนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ